สี่ข้อดีของการเป็นนายตัวเองครับ ข้อหนึ่ง กำหนดเวลาทำงานเองได้ อย่าทำเมื่อไหร่ก็ทำ ไม่ต้องมีใครมาบังคับ จะเริ่มงานสายแค่ไหนก็ได้ นะครับ ข้อสองครับ มีโอกาสรวยได้แบบเต็มๆ ไม่ต้องถูกกำหนดจากฝ่ายบุคคล หัวหน้างาน หรือเจ้าของบริษัทนะว่าต้องได้เงินเท่านั้นเท่านี้นะฮะ คุณทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะฮะ คุณทำมากก็รวยได้มาก นะครับ ข้อสามครับ ไม่ต้องมีกฎด้านการทำงาน ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเป็นยูนิฟอร์ม นะ แต่งยังไงก็ได้ สบายๆนะครับ ไม่ต้องทานข้าวกลางวันภายในเที่ยงถึงบ่ายโมงนะ หิวเมื่อไหร่ค่อยไปทานนะฮะ ทำงานตามใจตัวเอง ไม่ต้องกลัวใครมาจับผิดนะฮะ นอกจากป้าข้างบ้าน นะครับ ข้อสี่ครับ ทำตามความฝันตัวเอง อย่าทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ก็ลงมือทำได้เลย อยากพักผ่อนติดต่อกันไปนานๆ ก็ทำได้เลยนะฮะ อยากไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ไม่จำเป็นต้องลาใคร นะฮะ คุณว่า ถูกต้องไหมครับ?